ส่วนผสม3อย่างแรกนะคะที่เราจะมาทำเป็นแจ่วพริกสดนะคะแจ่วปลาร้าพริกสดของเรานะคะจะใช้เป็นพริกแดงจินดาค่ะ หอมแดงแล้วก็กระเทียมนะคะใครจะใช้เป็นกระเทียมจีนหรือว่ากระเทียมไทยก็ได้นะคะแล้วแต่สะดวกเลยค่ะเดี๋ยวเราจะนำ3อย่างนี้นะไปคั่วในกระทะ ให้สุกให้เกรียมค่ะ เพื่อให้สุกง่ายขึ้นนะคะก็จะ หั่นหอมแดงนะคะครึ่งหนึ่งนะคะจะได้สุกง่ายๆกระเทียมก็ด้วยค่ะ ประมาณนี้ค่ะ จุดเตาค่ะ ไฟไม่ต้องแรงนะไฟเดี๋ยวต้องลดลงนะคะใช้ไฟกลางค่อนข้างอ่อนประมาณนี้ค่ะ ใส่พริกลงไปเลยค่ะ หอมแดง และกระเทียมนะคะ สูตรการตำแจ่วปลาร้าพริกสดเนี่ยค่ะจะใส่เท่านี้ก็ได้นะเป็นพริกนะคะพริก หอมแดงกระเทียมใครจะใส่รากผักชีด้วยก็ได้นะคะไม่ผิดกติกาผู้เห็นบางคนเขาทำบางสูตร ปู้เองบางทีนะคะก็ใส่ ตัวรากผักชีด้วยเช่นเดียวกันค่ะ เทคนิคนะคะ ใส่น้ำเปล่าลงไปด้วยเล็กน้อยนะคะ นิดหน่อยนะคะ เพื่อที่ว่า ประมาณนี้ค่ะไม่ต้องเยอะ เพื่อที่ว่าตัวพริกหอมกระเทียมนะคะเขาจะได้ไม่ไหม้เร็วจนเกินไปนะคะ จัดการคั่วไปเรื่อยๆใจเย็นๆค่ะใช้เวลานิดนึงนะ มันคนเป็นระยะระยะนะคะ จนกว่าน้ำจะงวดลงนะคะแล้วก็คั่วต่อไปจน ของทุกอย่างสุกนะคะแล้วก็เกรียมนิดๆนะคะปู้ชอบให้มีความเกรียมนิดๆมันจะได้มีความหอมค่ะ เตรียมต้มน้ำปลาร้าค่ะ ปลาร้านะคะไหสุดท้ายนะคะที่คุณแม่ทำเอาไว้นะคะ เมื่อประมาณสัก3 ปีที่แล้วค่ะก่อนท่านจะเสียชีวิตนะคะอันนี้เป็นมรดกที่ทิ้งไว้นะคะ รักษาเท่าชีวิตเลยค่ะกลัวหมด ปลาร้าทำเองแบบโฮมเมดนะคะอร่อยสะอาด กลิ่นหอมกลิ่นฉุนพริก ขึ้นมาแล้วค่ะ น้ำงวดแล้วนะจะคั่วต่อไปนะคะ ให้ของทุกอย่างเกรียมๆจะได้หอมๆนะคะ ขั้นตอนนี้นะถ้าเผื่อ ฉุนกลิ่นพริกไม่ไหวนะคะหน้ากากอนามัยเลยค่ะช่วงนี้ช่วงโควิดนะคะเราใส่หน้ากากอนามัยจนชินนะคะ ใส่ทำกับข้าวนี่สบายเลยค่ะ ป้องกันความร้อนป้องกันกลิ่นนะคะกลิ่นฉุนจากพริก ได้ดีทีเดียวนะ เดี๋ยวคั่วต่อสักพักค่ะ น้ำปลาร้าที่เราตักเอาไว้นะคะนำมาต้มจนเดือดเลยจ้า ความเกรียมนี่แล้วแต่ชอบเลยค่ะ ผู้ชอบให้เกรียมนิดๆพอนะคะ เนี่ยกระเทียมเริ่มไหม้แล้วปิดดีกว่า นะปิดไฟดีกว่า เพราะว่าถ้าเผื่อมันเกรียมมากไปนะคะ เวลาเอามาตำไม่อร่อยนะ มันขมค่ะ เนี่ยปูพลาดไปแล้วนะคะ เนี่ย เดี๋ยวต้องไปเฉือนทิ้งนิดนึง ไม่เกินไอตัวกระเทียมนี่ค่ะ อ๋อส่วนที่เหลือถ้ามันไม่ไหม้มากมันเกรียมๆนิดๆก็ใช้ได้ค่ะ ถ้ามันไหม้นะคะ เป็นดำๆเนี่ยทิ้งได้เลย เตรียมโขลกได้เลยค่ะ ทีแรกปู้ว่าจะโขลกด้วยครกหินนะคะ แต่ว่าปู้มีเฉพาะครกหินใบเล็กนะคะ มันต้องแบ่งตำ2ครั้งขี้เกียจแบ่งนะ ก็ใช้ครกดินเผาเนี่ยค่ะ เนี่ยค่ะ ครกหินมันใบเท่านี้นะคะ คิดว่าถ้าเผื่อตำนะ ต้องแบ่ง2รอบนะคะ ก็เลยใช้เป็นครกดินเผาอย่างที่บอกนะ ตอนโขลกนะคะ ต้องใส่เกลือลงไปด้วยนะคะ นิดหน่อยค่ะ ประมาณสักครึ่งช้อนโต๊ะนะคะ เกลือนอกจากจะเพิ่มรสชาติให้กับแจ่วของเราแล้วนะ เกลือนะคะจะช่วยให้เราตำของพวกนี้ตำแจ่วตำน้ำพริกได้ละเอียดยิ่งขึ้นค่ะ ความละเอียดเนี่ยก็แล้วแต่ความชอบนะคะ ถ้าเผื่อใครไม่มีครก ไม่สะดวกในการตำครกนะ ก็เอาไปปั่นก็ได้ค่ะ ไม่ผิดกติกานะ ทำกับข้าวนะคะ อย่างที่บอกไปในหลายๆคลิปนะ ทำด้วยความสนุกค่ะ ทำด้วยอุปกรณ์ที่เรามีหรือว่าเราถนัด ไม่จำเป็นจะต้องเป๊ะๆนะคะ ทำกับข้าวให้เป็นเรื่องสนุกไม่ต้องไปซีเรียสกับมันนะ เกลือนี่นะคะ อีกอย่างหนึ่งก็คือที่ใส่เกลือลงไปเวลาโขลกหรือว่าเวลาตำนะคะ พริกจะไม่กระเด็นเข้าตาค่ะ อันนี้ก็เป็นเคล็ดลับสำคัญนะคะ ในการใส่เกลือค่ะ แจ่วที่อร่อยนะตำให้ละเอียด แต่ก็ไม่ใช่ว่าละเอียดยิบนะคะ ก็เอาละเอียดประมาณ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ก็ละเอียดประมาณนึงแล้วกันนะ ให้ไปเป็นแบบ สไตล์โฮมเมดอะค่ะ ประมาณนี้นะ เดี๋ยวปูตักให้ดู เนี่ย เดี๋ยวเราไปปรุงรสกันค่ะ เอาแค่นี้พอค่ะ ถ้าใครชอบแบบละเอียดยิบนะคะ แนะนำให้ใช้เครื่องปั่นปั่นได้เลยค่ะ เป็นเครื่อง Food Processor นะคะ หรือว่าใช้ blender ปั่นก็ได้นะ นี่ของปูเอา ตำด้วยครกกระสากนะคะ ประมาณนี้ค่ะ ปรุงรสแล้วนะคะ น้ำปลา น้ำปลาร้าที่ต้มสุกแล้วนะคะ เติมผงชูรสนะคะ หรือว่าผงฟรุ้งฟริ้งประมาณครึ่งช้อนชา ใส่เพื่อความนัวนะคะ ใครไม่ชอบก็ไม่ต้องใส่ ค่ะ ถ้าเผื่อน้ำพริกเรา ไอ้แจ่วของเรานะคะ แห้งเกินไปก็เติมน้ำต้มสุกได้ค่ะ ทำไปชิมไปนะ เอาให้ได้รสนัวๆตามที่เราต้องการตามที่เราชอบเลยนะคะ เนี่ยค่ะ ความข้นประมาณนี้นะคะ อันนี้ปูก็ทำไปชิมไปหลายรอบนะคะ จนกว่าได้รสชาติที่พอใจนะ เดี๋ยวปูจะสรุปนะคะ ว่าใส่อะไรไปเท่าไหร่บ้างนะคะ สรุปให้ที่ใต้คลิปนะคะ ก็เวลาที่ทุกคนไปทำก็ เอาตามรสชาติที่เราชอบได้เลยค่ะ อาจจะไม่ต้องเหมือนกับปูเป๊ะๆนะ เพราะว่าเครื่องปรุงเรานะคะ ก็ไม่เหมือนกันนะ ความนัวความเข้มของน้ำปลาของน้ำปลาร้ามันก็ไม่เท่ากันนะคะ ของแต่ละบ้านก็ ใช้หลักนะคะ ทำไปชิมไปเอาตามใจตามรสชาติที่เราชอบได้เลยจ้า เนี่ยนะ เอาไว้กินกับนะคะ กินกับปลาทอด ปลานึ่งนะคะ ไก่นึ่งไก่ทอด หมูทอดได้หมดเลยค่ะ สารพัดนะคะ แต่ที่เหมาะที่สุดนะคะ ที่ผู้ชอบกินก็คือกินกับปลานึ่งปลาทอดนะคะ แล้วก็นึ่งผักลวกผักนะคะ โอ้โห สุดยอดเลยค่ะ เนี่ยตักให้ดูนะ เน้นๆเลยค่ะ นี่ ก็ขอบคุณนะคะเพื่อนๆนะคะสำหรับการติดตามชมนะปู้ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะคะรวมถึงกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้กับปู้ด้วยนะคะสุดท้ายนี้นะขออวยพรให้เพื่อนๆรวยๆเฮงๆกันทุกๆคนนะคะคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ น่ากินมากๆ